บรรดาบาปธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงละบาปธรรมที่เกิดขึ้นในสันดาน เหล่านี้ได้หมด แต่บรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายนั้นทั้งราคะโทสะโมหะทั้งหลายเวลาเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำความวิบัติภาษาพระใช้คำว่าฉิบหายเนี่ย ทำความฉิบหายทำความวิบัติฉิบหายในที่นั้นก็หมายก็ทำกุศล ทำศีลสมาธิปัญญาให้วิบัติ เพราะเขาก็มาครอบงำกระแสชีวิตนี้ แล้วก็ทำให้เราเสียหายในภพนี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็ในภพหน้าด้วยในภพต่อๆไปด้วย แล้วก็เราจึงควรที่จะปฏิบัติ พึงเว้นจากความเสียหายเหล่านั้น ให้ห่างไกลบาปธรรมเหล่านั้นซึ่งเป็นข้าศึกต่อมัชฌิมาปฏิปทา ถ้าตราบใดเราปล่อยให้ราคะโทสะโมหะมานะเนี่ยกุ้มรุมในกระแสชีวิต การที่เราจะดำเนินไปตามมัชฌิมาปฏิปทาเพื่อรู้ถึงอนุปาทาปรินิพพานเนี่ยอย่าหวังเลย จะจบเราก็ไปไม่ถึง เราก็ได้แต่เพียงได้นั่งปรารถนากันไปขอให้ถึงพระนิพพานขอให้ถึงพระนิพพานไปแต่จริงๆไม่ถึง มันเหมือนบอกอยากจะไปเชียงใหม่แต่นู่นลงใต้ ไปเรื่อย บอกแต่ป่าก็บอกอยากจะไปเชียงใหม่นะแต่ลงใต้ไปเรื่อยเรื่อยอะไรเงี้ยนั่นก็คนละทางกันเลยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นตรงนี้ก็พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าดูก่อนพราหมณ์ ราคะ โทสะโมหะตถาคตละได้แล้ว ถอนรากได้แล้วก็ทำให้ไม่มีที่ตั้งอาศัยเหมือนต้นตาลที่ ถอนรากแล้ว ทำให้ไม่มีต่อไปไม่มีต่อไป มีความเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้เป็นธรรมดาดังนี้ บาปธรรมทั้งหลายชื่อว่าระหะเพราะอันสาธุชนทั้งหลายควรเว้นพระพุทธเจ้าได้รับขนานพระนามว่าอรหังเพราะละบาปธรรมทั้งหลาย จึงชื่อว่าระหะ ได้อย่างเด็ดขาด เนี่ยพระพุทธเจ้านี้ได้นามว่าเป็นผู้ละบาปธรรมได้แล้ว ปาปธรรมมาระหานามะสาธุหิ ระหิตัปพโตเตสังสุตุปหินันปหินตา ภัควาอรหังมะโต แปลว่าพระพุทธเจ้าได้นามว่าอรหังอรหังเนี่ยแปลว่าละบาปธรรม ทั้งหลายได้ประดุจเหมือนตาลยอดด้วน ละแล้ว